ที่เท่าไหร่
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนครับแฟนหมอลำสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้พ้อกันคลิปที่สองนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะออกฉากนะครับ
หมายเลข สองสี่สามหก
ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศ
สองสี่สาม
ให้พี่น้องได้เบิ่งครับก่อนสิออกฉากนะครับเมื่อนี้
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ครับ
วันนี้ทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งแปดสามห้า
ปางกูครับพี่น้อง
หนึ่งแปดสามห้า
ตอนนี้น้ำหาแกนคู่นี้แล้ว
ศูนย์สามสี่สี่
โอ้หุ่น
ศูนย์สามสี่สี่
อยู่เทิงเวทีหุ่นครับพี่น้องเอ้ย
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดครับ
สุดยอดขนาดครับพระเอกน้อย
หนึ่งหนึ่งสามหก
อีก สองมือก็จะได้ไปโรงเรียนแล้วครับ
หนึ่งห้าสี่แปดครับ
อีกสองมือก็จะได้เอาไปส่งแล้ว
หกเหรียญ หกตอนนี้เหลือหนึ่งรางวัลใหญ่เป็น
เดี๋ยวพาพี่น้องผู้บรรยากาศครับ ก่อนจะออกฉากนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจกฉลากกันอยู่นะครับ
เป็นทองคำ นี่ทองคำจะเป็นคนมอบให้นะว่า
สถานที่หลังเวทีมือนี้ก็จืดจื้อขนาดครับ
ลุ้นช่วยกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีกับรางวัลต่อไปนี้
พ่ออาทิตย์ กำลังเตรียมตัว
ดูหางบัตรให้ดี
ออกฉากแรกวันนี้นะครับ พุ่นพระเอกน้อยนางเอกน้อย
จบจบจบโบเล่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 มา
มีผู้ใดแน่ครับมื้อนี้ น้องนำโชค
เอาไปเดี๋ยวเลยลูก รางวัลทองคำ ได้แก่หมายเลขที่มี
เออ โอ้โอ้โอ้
หน้า
สวัสดีครับผม
ศูนย์
โอ้ บ่าวแซม บ่าวแซมเสียงมหาเสน่ห์
ที่มีหลัง
เอาเมืองนางเอกหน่อย
เก้า
ใช่แล้วครับ
เออ นางเอกหน่อยพระเอกหน่อย
หน้าศูนย์หลังเก้านะครับ
อ่า
รวมกันแล้วเป็น
อันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ศูนย์
จ้ะสวัสดีครับลูก
แปด
สวัสดีครับ
ห้าเก้าครับ
ศูนย์แปดห้าเก้าเชิญขึ้น
กำลัง
ศูนย์แปดห้าเก้า
เวที
กำลังเตรียมตัวออกฉากครับ
เลยนะครับอ่าพี่ชายอยู่นี่ครับ
น้องโซเฟียด้วยนะครับผม
ศูนย์แปดห้าเก้ามามาพี่
สวัสดีคร
เศร้าแล้วเศ
วิ่งมา
ับ
ร้าแล้ว
อยู่ไหมครับ
ศูนย์แปดห้าเก้าใครโชคดีศูนย์แปดห้าเก้า
พากันหาหันหน้ามาดูบ่อยถ่ายรูป
มีไหม
ศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่ง
หันหน้ามาเร็ว
ชูมือหน่อย
สามครั้งนะครับ
เพลงเพลง
โชคโชค
ศูนย์แปด
ถ่ายรูปถ่ายรูปล่ะหันหน้ามา
ห้า
โซเฟียหันมาพัน
เก้า
อ่ะหนึ่งสองสามอีไลยับไป
สอง
ยับไปยับไป
ถอยหลัง
ใช่ไหมเอามาเดินมาเดิน
หาไอ้แม่ยับไปหาไอ้
ใช่ไหมครับ
มาเดินมา
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่าเดินมาเลย
จอดจอดหันมาบ้านหันมา
มาเดินมาเลยครับเดินมาเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
โชคดีมากเลย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่เดินมาตรงนี้เลยก็ได้
ชูสองนิ้วด้วยชูสอง
เดินมานี่ก็ได้
สองนิ้วเลยเลยสองนิ้วเลย
นิ้วด้วย
เออ
มาเดินมาเลยครับเดินมาเลยเราเห็นหน้าใจน้อยนะพี่น้องผู้โชคดี
มาเลยครับอาจจะจืด มาเลยครับอาจจะจืดเนี่ย
โอเคครับ
เอาเถอะกับพ่อใช้ทั้งหมด
เกิดกับพ่อใส่
กระทางไปสวยมาเอาท่องเดี๋ยวขอดูหมายเลข
เตรียมตัวออกฉากมื่อนี้ครับ คุณแม่น้องโซเฟียก็ขึ้นมาส่งลูกสาวจนถึงบนเวทีได้ยินข่าวว่าเป็นไงก่อนเมื่อเมื่อ
ศูนย์แปดห้าเก้าถูกต้องค่ะมาจากไหนลูก
โดโดดร่มค่ะโดดร่ม
โดดร่ม โอ
ทั้งเปลี่
เดี๋ยวเราติดป่าน
้
ยนสุดขึ้นมาเตยทั้งน้ำตาหน่วยน้ำ
เขาอยู่
ระวัง
ยาง
โอ
ตึกไปแล้วมันจะจื้อ้บัตรมาท่านได้
เดี๋ยวบอกให้ที่
แม่เลยถามว่าขึ้นได้
หรือเปล่านี่
ที่ไปที่
อยู่บ่
นี่บอกที่ไปที่มาเพียงกันกันน้ำตาออกมาเตย
อ่า
<laughs> เออแม่
เอาเนาะนะครับขอให้โชคดีอ่ะ
โอ้คือเลย
เห็นป่ะ
ใส่นี้พอดีไหมถ้าใส่
สมพ่อละแม่
เจ็บปานใดน้ำตาเสียไหลไปใดก็ต้องกั้นใจขึ้นมา
นี้พอดีส่งให้ผู้ไม่ได้เหนียว
ขึ้นน้ำเพลินอยู่
ลอง
มันซะละ
บ่ลูกขึ้นทั้งเปลี่ยนสุดทั้ง
โอ้ยอุ้งอิงมันแล้ว
โอ
น้ำตาย่อย
วันนี้นี่
้สุดยอดเลย
เปลี่ยนสุดแล้วเนี่ยเอาแป้งมาตบให้หลานแน่ว่าสันว่ายันบ่นะ
เอาภาษายังคือ
ใจเอาอีหลีครับสุดยอด
อ่า
ดีใจด้วย
เป็นไปค่ะ
เ
เออ
แต่ว่าบ่บ่เจ็บบ่ว่าตอนนี้เจ็บบ่
ออ
หันหน้าถ่ายรูปหน่อย
ยังเจ็บบ่
ไม่เจ็บแล้วไม่
ครับหันหน้าถ่ายรูปหน่อย
โอ้ครับ
เจ็บแล้วเพราะว่าพอลงเสร็จแม่ก็เอาน้ำแข็งโปะให้เลย
โอเคมาถ่ายเลยถ่ายเลยให้ลูกถ่ายรูปอ่า
แต่งแล้ว
อ้าวทำไมหน้าออกอ่ะ
นี่ก็คือคนที่โชคดีมาเที่ยวงานช้างใหญ่ฝากไว้พี่น้องนะครับ
เป็นจังได๋ก่อนนางเอกน้อยเฮานี่ ฮะ อุ้ย
ครับผม
ทีมงานของพี่กุ๊กกิ๊กจัดทุกๆครั้งจะแจกทองทุกๆครั้ง
มื้อนี้แม่ได้น้ำหายบ่มื้อนี้
สุดยอดมากเลย
นะครับเอาเอาตัวนี้เอาพี่กุ๊กกิ๊กเอาตัวนี้ไปด้วย
น้ำซุมื้อบ่ โอ้มื้อนี้เละมื้อนี้มีตม
เนาะ นี่เป็นการมอบรางวัลส่วนรายชื่อที่ท่าน
โอ้มื้อนี้มีตมบ่ค่อยไปใส่มาใส่ตัวมื้อนี้
ได้รับโชคนะครับสามสิบสองท่านเดินไปหาพี่สาวกับพี่ชายผมนะครับอยู่ที่บูธงานมีแต่หนุ่มรอสาวสวยยืนเสือขาวๆอยู่หันเดอร์
<laughs> เก่งคัก
รอรางวัล
ไปรับรางวัลอยู่ที่นั่น
ไปหาผู้ใดก่อน
ไปหาพี่กุ๊กกิ๊ก
อ๋อพี่ชายเจ้า
จ้า
โอ้พ่อแม่เจ้ามีหลายคนเนาะ
อ่าป้าสุดเขียวแม่
บอกคนเลย
นี่ว่าเห็นเขาเจ้าโพสอยู่ในเฟซเห็นเขาเจ้าโพสอยู่ในเฟซว่าส่งกีฬาหน่อยอุ๋งอิง
เขียวเหนียว
มื้อแรกบ่ วันแรกที่ใส่บ่ วันแรก โอ้ ปาด สีเขียวเดียวซับเลย สวัสดีครับอุ้ย <laughs> สวัสดีครับ ออกฉากแล้วนะครับผม เวลาไป นะครับพี่น้องครับหลังจาก เสร็จจาก เสร็จจากออกฉากแล้วนะครับพี่น้องเออ เอ้ยพักกันเดาสนั่นบันไหวครับ <laughs> พิษไอ้แกนคูนน้ำโชค พักกันเดาอย่างสนั่นบันไหวเลยครับแต่ว่าหัง บ่มีผู้ใดไทยหน้าเวทีให้ ไปเสร็จแล้วบ่นี่ พูดละพูดพูด พูดอ่ะ โอ้พูด พากันไปหมุนเต้นนางเอกแล้วพูดน่ะ ฮะของผมไปละพ่อเลยครับ พ่อกินเลย ฮะ <laughs> แก้เมื่อยแล้วแก้เมื่อย <laughs> ครับ โอ้ไปเขาเต้นน้ำโชคแล้ว จะเสร็จละ โอ้พากันเดาสนั่นมันไหวบ้างนี่ เออ ครับผมโอ้ตอนหัวเราบ่ลูก ไป เมื่อยบ่ เอา โอ้ย ไปครับไป ถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวเหยียบเข้าไปถอดรองเท้าไป ใส่เบิ่งดูเด้าว่าหันนี่ได้ติบจักบาท ได้ติบจักบาทว่าหันนี่ เอ้ยบ่ได้บ่สู้บักลาดอก ฮะ ใส่เบิ่งดู อาด ไเบิดแล้วบ่ นะครับพี่น้องเพิ่นออกไปเด้าของหันนี่ ออกฉากของหันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ได้สองร้อยบ่ตอนนี้ มีอีกบ่ ไหน เออ เก็บไปเอาไปร่วมกันเอาไปร่วมกัน สามถุงแล้ว นี่นะครับพี่น้องครับบัดนี้เพิ่นก็สินอนตัวครับพี่น้องบัดนี้นอนชาร์จแบตตัวบัดนี้ เอ๊ะเดาไม่เมื่อยแล้วก็สินอนพุ่นละออกฉากอีกก็สิประมาณเตยล่าครับพี่น้องครับตีห้าจะสิปลุกมาเตยล่าบัดนี้ อ่านอนพักผ่อนลูกบัดนี้นอนพักผ่อน โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนอนพักผ่อนลูกเตยล่าเดี๋ยวพ่อปลุก ฝันดีครับฝันดีครับ หนาวแล้ว <laughs> นอนได้แล้วโอเคครับ